สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะแอมจะมาขอจัดรีวิวเบาๆนะคะกับของถูกและดีในเซเว่นค่ะนั่นก็คือนี่เลย NAMI Beauty Secret นั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้นะคะแอมเคยนำของของ NAMI เนี่ยมารีวิวนะคะนั่นก็คือ ซี ซี ครีมนั่นเองนะแล้วก็นำมาใช้แต่งหน้านะคะในงบห้าร้อยนะแล้วแบบคือเพื่อนๆอะคอมเมนต์แล้วก็ชอบกันมากนะคลิปนั้นเพราะว่าแบบมันเป็นอะไรที่ถูกและดีแล้วก็หาซื้อง่ายนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเขามี บี บี ครีมเซรั่มนะคะแล้วก็มาสก์ออกมาใหม่นะแอมก็เลยอยากนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะเพราะว่าราคามันแบบสามสิบเก้าบาทอะไรเงี้ยแล้วก็หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะตัวแรกเนี่ยแอมจะขอเริ่มจากนี่ดีกว่าเป็น NAMI Beauty Secret Aura Glow Collagen Snail นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเซรั่มสูตรพิเศษนะคะลักษณะเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นเซรั่มเนื้อใสๆนะคะตัวนี้เขาจะมีความเข้มข้นของเมือกหอยทากนะคะเข้มข้นถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะมิลลิกรัมนะรวมถึงยังมีคอลลาเจนนะคะเปปไทด์นะซึ่งช่วยผิวเราในดูออร่ากระจ่างใสนะคะรวมถึงให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีเกล็ดทองคำนะคะซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ให้ว่ามีสารสกัดจากใบชาขาวนะคะก็จะช่วยต่อต้านพวกริ้วรอยต่างๆนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้า โอเคเดี๋ยวแอมขออนุญาตลงตัวเซรั่มนะคะให้เพื่อนๆได้ชมนะว่าเวลาลงเป็นใบหน้าเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงนะคะไปดูกันเลยจ้า จ้าเอมาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะก็จะมาลงให้ได้ชมเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ Aura Glow Collagen นะคะ Snail Serum นั่นเองนะคะลักษณะเนื้อเขาเนาะอย่างที่เห็นไปนะคะก็จะเป็นแบบลักษณะใสๆนะแอมก็จะทาไปนะคะทั่วใบหน้านะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีส่วนผสมนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะคะทองคำบริสุทธิ์นะคะแล้วก็เมือกหอยทากนะคะซึ่งจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะคะเติมน้ำให้ผิวนะรวมถึงให้หน้าเราเนี่ยดูชุ่มชื่นค่ะเนื้อเซรั่มก็จะค่อนข้างแบบซึมง่ายนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้า โอเคค่ะหลังจากที่แอมนะคะลงเซรั่มไปให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะมาต่อกันที่ตัวนี้เลยเป็น บี บี ครีมนะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Aura Glow นะคะ Collagen Snail บี บี Cream นะคะซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้าเนื้อ บี บี นะคะจะค่อนข้างเข้มข้นนะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อนะคะช่วยปรับให้ผิวเราเนี่ยดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็ช่วยปกปิดจุดด่างดำต่างๆนะคะรวมถึงปกป้องนะคะ ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมนะคะของเมือกหอยทากนะคะเข้มข้นถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกล็ดทองคำนะคะซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะช่วยให้ผิวเราเนี่ยยืดหยุ่นนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบโอเคเดี๋ยวแอมขออนุญาตไปลงบนใบหน้าให้เพื่อนๆได้ชมนะสำหรับตัว บี บี นะคะว่าเวลาที่ทากับไม่ทานะคะมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้าต่อมานะคะก็จะมาลง บี บี ให้ได้ชมนะสำหรับตัวนี้นะคะ Aura Glow Collagen Snail บี บี Cream นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะซึ่งตัวนี้อย่างที่พูดไปนะคะเขาจะมีส่วนผสมของเมือกหอยทากนะคะคอลลาเจนนะแล้วก็ มีเปปไทด์นะรวมถึงยังมีส่วนผสมของใบชาด้วยนะคะก็จะช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสนะคะแล้วก็แล้วก็ลดริ้วรอยนะคะก่อนวัยอันควรนั่นเองนะแอมก็จะลงให้ดูครึ่งหน้านะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีสารกันแดดนะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกนะคะแล้วก็ไม่ทำให้หน้าเราหมองคล้ำระหว่างวันนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยคือเนื้อ บี บี เขาสังเกตได้ว่าจะเกลี่ยง่ายนะแล้วก็ไม่ได้ดูวอกหรืออะไรเลยนะคะก็เขาจะปรับให้ผิวเราเนี่ยดูสม่ำเสมอแล้วก็เรียบเนียนนะคะนี่ก็คือข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทานะก็จะเห็นว่าแบบค่อนข้างต่างกันอยู่พอสมควรนะแล้วจริงๆเนี่ยแอมก็จะลงอีกข้างนึงนะแล้วจริงๆแอมถือว่า บี บี อย่างเงี้ยราคาไม่แพงนะเพราะแค่แบบสามสิบเก้าเองแล้วก็หาซื้อง่ายนะคะในเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีเนาะก็จะทาไปนะคะนอกจากนี้นะคะตัวนี้เขาก็ยังมีเกล็ดทองคำบริสุทธิ์ผสมอยู่นะคะซึ่งช่วยต่อต้านพวกริ้วรอยอะไรพวกนี้นะคะทาหน้าเสร็จก็อย่าลืมลงคอนะคะแอมก็จะลงคอนะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะให้การปกปิดที่แบบเรียบเนียนดีนะแล้วก็ไม่ได้ดูผิวหนาหรืออะไรนะคะก็ยังให้ความเป็นธรรมชาติอยู่นะก็จะทาไปนะคะก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันจ้า โอเคค่ะหลังจากที่ไปแต่งหน้ามานะคะก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้นะก็จะเป็นลุคแบบใสๆสบายๆนั่นเองนะคะแล้วก็การที่เราใช้เซรั่ม บี บี แล้วเรียบร้อยเนี่ยถ้าเราอยากมีการบำรุงมากขึ้นนะคะเราก็ควรจะใช้มาร์กนะก็ตัวนี้ก็มีเช่นกันนะคะก็จะเป็น Aura Gold Collagen Snail Mask นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นขนาดเจ็ดกรัมนะคะแต่สามารถใช้ได้สองครั้งเลยนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นแบบลักษณะซองแบบนี้นะคะซึ่งราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะคะอยู่ที่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะใช้ได้สองครั้งนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นลักษณะแบบที่จะเป็นสองซองมาแบบนี้นะคะแอมก็จะทาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่าลักษณะเนื้อเป็นยังไงเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความเข้มข้นพิเศษนะคะของเมือกหอยทากนะถึง สองหมื่นสองพัน มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ยังมีเกล็ดทองคำบริสุทธิ์นะคะเข้มข้นถึงสองเท่านะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะซึ่งช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึกนะคะก็จะช่วยต่อต้านริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะคะแล้วสารสกัดจากใบชาขาวนะคะซึ่งจะช่วยต่อต้านริ้วรอยต่างๆนะคะตัวนี้เนี่ยเราก็จะทาทิ้งไว้นะคะประมาณสิบนาทีนะคะแล้วก็ล้างออกนะก็จะใช้นะคะประมาณอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้า ก็จะเป็นโอเคค่ะหลังจากที่แอมนะคะได้พูดถึงสามตัวนี้ไปให้เพื่อนๆฟังแล้วเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเซรั่ม บี บี ครีมนะคะหรือว่ามาร์กนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแอมเคยทำรีวิวตัว ซี ซี ครีมของ NAMI ไปแล้วนะคะแล้วก็พอโพสใน Facebook มีแต่คนแบบคอมเมนต์มาว่าแบบซื้อใช้ซ้ำๆหลายซองแล้วแล้วก็ใช้ดีแล้วก็ใช้ต่อนะคะซึ่งพอเห็นเขาออกมาใหม่นะคะแอมก็เลยอยากนำมารีวิวนะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะเพราะว่าหาซื้อง่ายนะคะใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ราคาสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะก็ถือว่าเป็นของที่ราคาไม่แพงแล้วก็ดีนะแอมชอบนะคะอ่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยจ้าตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย